เด้อพี่น้องลวกหอยแครง โอ้ย ฮึบ อ้าว ร้อน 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 แล้วก็ใส่เข้าไปในน้ำแข็งนะครับ จ้า มันจะแกะง่ายๆ ลำดับต่อไป เราก็เอาตัวที่ส่วนที่เหลือ ที่จะลวกต่อมาใส่ เมื่อกี้เราใส่เยอะไป เราก็ใส่ลงน้อยนิดนึง พอน้ำที่มันเดือดๆ มันจะได้ท่วมหอยนะครับ พอดีแล้ว ต่อมา ปั๊บ ปึ๊บ 18 18 บวกลบ เท่าไหร่วะ นี่นาฬิกา ปั๊บ ปั๊บ โอ้ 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 18 18 18 เอา 1 นาทีครบพอดี ปั๊บ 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 47 48 ปั๊บ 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 อึบ อึบ เอาขึ้นมา ย่อยสดสด ปั๊บ น้ำแข็งเตรียมไว้ เทลงไป ฮุบ โอ้โห อีพ่ออีแม่เอ้ย ผู้ใดบ่ได้กินจะฟ้าวตายเด้อ ปั๊บ มาต่ออันที่สาม 22 วิ 22 วิ 22 เอาให้มันได้ 30 ก่อน เราจะเอาลง เราจะลวก 30 วิพอตัวนี้ ปั๊บ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย อึบ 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 ข่มลงหน่อยนะครับ เหน็กมือลงหน่อย อึบ อึบ ปั๊บ ปั๊บ ผู้ใดบ่ได้กินจะฟ้าวตายเด้อ ปั๊บ 52 53 54 55 56 57 58 59 ปึ้ง เอาขึ้นมา อันนี้ลวก 30 วินะครับ ปั๊บ มาเลยน้ำแข็งรอ พึ่ม พึ่ม ปั๊บพร้อมสแต็กแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไป ปอกนะครับ ปั๊บ